นะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตาราอาจาริโยปการาจะมาตาปิตาจยาตกา ปิยะมามังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานราปิจะพลัมมมาลาจะอินตาจตุโลกปาลาจะเทวตายะโมมิตามนุสสาจะมัจฉตาเวริกาปิจะสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกาตานิเมสุขังจติวิทังเตตุขิปังปาเปตะโวมะตัง อิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจักขิปาหังสุรเพเจวะตนุปาทานะเฉตานัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวะยัตถชาโตภเวภเว
เป็นโชติตัง
สติปัญญาสันเลโขวิริยัมหินามาลาลพันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเม พุทธาติปวโรนาโถธัมโมนาโถวรุตตโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังละพันตุมาปัน
จะมาเรสิเลนาโถปัจจสังโฆ
เลสีเลนาโถ ทีมุตตมังจตุสัจจังปกาเสสีมหาเวลังสัพพพุทเทนามามิหัง
ยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ
อิทังโนยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุญาตโย
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพพิสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
สาธุ
ส่งพระ
สังฆ